โพสต์กลางไอจีบอกรักกันแล้วเปิดโมเมนต์หวานเบลล่าราณีปิดไว้ไม่มิดควงพระเอกรุ่นน้องเลื่อนสถานะสนิทเกินกว่าเหตุเรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวสวยรวยเสน่ห์แถมสวยตัวเบอร์เรอสำหรับเบลล่าราณีที่นับวันยิ่งสวยยิ่งฮอตมากๆเลยทีเดียวแถมตอนนี้งานพรีเซนเตอร์เปิดทีวีก็คือครองแชมป์หน้าจอไปพร้อมกันเลยอีกหนึ่งคู่พระเอกนางเอกที่มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนางเอกคนสวยอย่างเบลล่าราณีแคมเปญกับพระเอกซุปตาไบรท์วชิรวิทย์ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่านั้นได้เป็นนางเอก MV รับเชิญของหนุ่มไบรท์อย่างเพลงยอมทั้งใจแถมทั้งคู่ยังมีออกอีเวนต์ด้วยกันเรื่อยๆทำแฟนคลับอดจิ้นความน่ารักของคู่นี้ไปไม่ได้เลย FC ฮือฮาตาแตกหรือคู่นี้เตรียมมีโปรเจกต์อะไรด้วยกันที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญและไบรท์วชิรวิทย์เหตุล่าสุดในอินสตาแกรมกลุ่มคนรักสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพและคลิปของเบลล่าและไบรท์รวมไปถึงภาพคุณแม่ของซุปตาทั้งสองที่ตอนนี้ได้ไปออกทริปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นส่วนจะเป็นทริปเที่ยวธรรมดาธรรมดาหรือทริปตะลุยเที่ยวด้วยงานด้วยรอฟังคำเฉลยกันเร็วๆนี้ว่าแต่จะน่ารักขนาดไหนชมกันเลยจ้าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นกับนางเอกสาวและพระเอกหนุ่มรุ่นน้องที่เชื่อว่าใครหลายคนจับตามองความสัมพันธ์นี้อยู่เรื่อยๆเพราะทั้งสองคนนั้นเคมีเข้ากันแบบลงตัวหาที่ติไม่ได้จริงๆแถมเวลาทั้งสองอยู่ด้วยกันนั้นก็ดูเข้ากันแบบบอกไม่ถูกจริงๆค่ะรอลุ้นกันต่อไปว่าทริปนี้นั้นจะเป็นทริปที่ทั้งสองชวนกันไปเที่ยวส่วนตัวหรือเป็นการร่วมงานของทั้งคู่แต่พาครอบครัวไปด้วยขนาดนี้ขอให้เป็นข่าวดีละกันค่ะแต่แม้ทริปญี่ปุ่นจะจบลงแล้วแต่ดูเหมือนรูปและโมเมนต์หวานๆที่ทั้งสองได้ใช้ชีวิตด้วยกันที่ญี่ปุ่นจะยังไม่จบลงเพราะล่าสุดสาวเบลล่าได้โพสต์ภาพหวานซึ่งเป็นภาพที่เธอได้ถ่ายคู่กับหนุ่มไบรท์แถมแนบชิดอิงกายหัวขนกันจนเพื่อนสนิทอย่างเจนนี่ปานนั้นถึงกับต้องเข้ามาเม้นแซวเรียกว่าคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์พอเห็นภาพสุดน่ารักและโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วอดจินตนาการต่อไม่ได้เลยค่ะ